วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ไปหากินบักยาง โอ้ไม่ใช่ <laughs> เอาวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ยังเลาะทงเลาะดงเลาะป่าอ่าสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับนี่วันนี้เลาะดงเลาะทงเลาะป่าเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับนะโอ้ยถ้าไม่มาก็ไม่ได้กินครับต้องมาตรงนี้มันต้องมีมันต้องมา โอ้ยเนี่ยครับอย่างที่เขาบอกโอ้ยอย่างว่า หลงทางยังพอหาทางกลับเจอกันถ้าหลงป่านะครับยังพอหาทางกลับเจอนะครับนะแต่ถ้าผมหลงป่าอยู่กับเธอผมไม่อยากเจอเลยทางออกว้ายเหรอโพดโพ <laughs> โอเคนะครับเราจะลัดลงเลาะทุ่งเลาะทางไปดักกันไปดักหนูเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับนี่นะโอ้วันนี้ไม่ขอเปิดเผยโฉมคลิปนี้ไม่บอกขอเปิดเผยโฉมหน้าตานะครับเนาะมันเป็นความลับของทางราชการครับเนาะ เดี๋ยวผมจะล่อซื้อล่อสีโอ้แม่นล่อถูกโอ้ยแม่นอืมผมจะล่อซื้อไม่ได้ครับเนาะอ่านี่ครับ มันเป็นความลับของทางราชการครับผมจะบอกใครไม่ได้นะว่าผมมาดักหนูดักกระแตที่นี่มันเป็นความลับทางราชการนะผู้ศาสนาอย่าบอกใครเลยนะ อ่านี่ครับบรรยากาศน่าจะช่วงห้าโมงเย็นเออสี่โมงเย็นหรือห้าโมงเย็นโดยประมาณกันนะครับอย่างที่ผมบอกครับเนาะ วิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาอืมคนอีสานมาเราก็จะประมาณนี้หลังจากเสร็จเวียกเกี่ยวข้าวอีกอย่างเรียบร้อยนะครับเนาะเขาดงเขาป่าหาอยากหากินคือเก่าครับเนาะนี่แหละครับผมไปทุกหน้าครับหน้าหนาวเอิ้นหน้าเห็ดออกเพราะก็ไปเก็บเห็ดครับหน้าไส้เบ็ดก็ไปใส่ไปใส่เบ็ดครับแต่หน้านึงที่ผมชอบที่สุดคือหน้ารักครับ What <laughs> แต่สีเสียนว่านั้นโอ้แมนโอ้ยแมนอยู่ โอเคนะครับนะอ่าขออนุญาตหยาบคายนะครับผิดพลาดประการใดที่ผมบอกครับนะขอขออภัยมาณที่นี้ที่เก่าที่เดิมนะครับเนาะนี่แหละครับผมเป็นคนที่เล่นเป็นกันเองครับเนาะเล่นขี้เป็นบางทีถ้าผมเมาครับโอ้ยไม่ใช่แล้วแหละ <laughs> นี่ครับเนาะโอ้นี่ครับเป็นคนรักสนุกครับเนาะแต่ไม่ผูกพันผูกพันก็ได้นะถ้าใครชอบครับ <laughs> บอลลอดอกครับแต่หยอกมวนครับเนาะลองหยอกแล้วสติดอ่อนตอนเลยครับอย่างที่เขาบอกคำอยู่บ่ เขาก็มาติดทำอ่อนตอนนี่ครับติดเที่ยงกับกับติดผมเนี่ยคันได้หยอกผมเด้ <laughs> เฮ้ยนะเห็นอย่างนี้อย่าบอกนะครับเห็นที่ทองยุทธาเห็นอย่างนี้นะพี่ไม่ติดหนี้ธกสนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะเฮ้ยเป็นแดครับนะ อ่านี่ครับอ่าสนใจหรือเปล่าผู้ชมมากัดก้อนเกลือกินด้วยกันครับโอ้ได้อยู่นะได้อยู่นะ <laughs> โอ้ยนะอ่าคลิปผมเป็นคลิปที่ไร้สาระไปบางวันแต่บางวันนี่ได้สาระโคตรๆเลยนะคนดูคนเอาง่ายๆว่าคนฟังนี่จะโอ้แอบไปเลยนะครับร้องอุกอักอุกอักไปเลยเขาเขาบอกความสามารถเกินตัวครับจะร้องอุกหลายคนแล้วนะครับนะพูดถึงร้องอุกไม่ใช่นะ พวกพวกอิจฉาครับพูดไม่ได้เหมือนผมครับเนี่ย คำพูดผมเป็นคำพูดที่คนฟังนี่อ่าคนนั่งฟังเขาจะชอบมากๆแล้วคนที่ผมผมพูดนี่เขาจะเกลียดผมโคตรเกลียดผมเลยนะครับนะแต่ผมช่างแม่งครับ <laughs> รู้จักคำนี้ไหมครับต้องรู้จักคำว่าช่างแม่งมานะครับนะทุกคนนะ อ่าเนี่ยครับตีให้ก่อก่อให้เกิดครับนะแมนบ่ล่ะแมนที่ดอกตี โอเคนะครับจะตั้งมาตัวนี้จะดักไว้นะครับยังไงผมจะขอตั้งก็อีกทีนึงนะครับเนาะยังไงพรุ่งนี้เรามาลุ้นมาเชียร์มาชมว่าชมผมจะได้จะโดนไหมจะโดนลักหรือโดนอะไรถ้าลักก็อย่าลักหลับผมนะครับนะเรียกผมด้วยจะได้มีอารมณ์ร่วม <laughs> สวัสดีผมเดียโอ้มันพี่เลี้ยงผมครับนะ